เบื่อไหมกับอาการคันมือ ไม่รู้จะนั่งทับมือไปถึงเมื่อไหร่ และเกมใหม่เมื่อไหร่จะออก ได้ถามกันมาทุกวัน จนผมนั้นได้จัดเกม The Metro The Monopolist นะครับ Metro มาจากไหนวะเนี่ย <laughs> สงสัยจะดูเกมเยอะเกินไปหน่อยนะครับ เกมนี้ครับเป็นแนวแบบว่าทอยลูกเต๋านะครับ ก็คือ Play to Earn นั่นแหละ ซึ่งตัวเกมรูปแบบก็จะเป็นแบบเกมเศรษฐี ใครอยากเป็นเศรษฐีบ้างครับ ก็ฉันนะสิฉันนะสิอ่ะถ้าเกิดว่าใครที่ไม่บอกว่าฉันนะสินะ เดี๋ยวไม่ได้เป็นนะครับ บอกไว้เลยสำหรับเกมนี้เนี่ยกำลังจะเปิดให้ swap เหรียญได้บน Pancake Swap นะครับ อีก สี่ ชั่วโมงนะ แต่ถ้าดูนี้ก็ประมาณ ห้า ชั่วโมงแล้วกันอ่ะพร้อมกับ AirDrop นะครับ เราสามารถกดรับนะครับ มันก็จะลิงก์ไปที่นี่เลยครับ Telegram ของเขานะครับ ไปรับ AirDrop ได้เลยนะอ่ะในส่วนของตัวเกมนะครับ ก็แบบก็จะเป็นแบบเอ่อเกมเศรษฐีเลย ตัวเกมเนี่ยเหมือนกันเลยครับ ก็คือมันจะมีเรื่องของตัวการ์ดนะครับ ที่จะเป็นตัวเล่นนะ ตัวละคร แล้วก็มีลูกเต๋า มี rank ต่างๆ ที่เราสามารถทำการเผาเหรียญของตัวเองนะครับ เพื่ออัพให้ดูสวยงาม ในส่วนของระบบนิเวศเนี่ย ก็จะมีการเล่นเกมนะครับ ที่เราเนี่ยสามารถลงทุนนะครับ ในการซื้อที่ดินหรือสร้างอสังหาริมทรัพย์อ่าแล้วเวลาคนเนี่ยมาโดนใช่ไหมเราก็จะเก็บค่าเช่าเก็บอะไรต่างๆ จนเราชนะครับ เราเป็นเศรษฐีเลยนะ อย่างที่สองครับ คือเราสามารถสะสมนะครับ หรือว่าถือครองนะเอ่อพวกโทเค็นต่างๆนะ หรือคอลเลกชันนะครับ พวก NFT ต่างๆ ภายในเกม อันนี้อันนี้ก็ปกติอยู่แล้วเนาะอ่าในส่วนต่อไปนะครับ จะเป็นส่วนของการชัยชนะนะครับ ก็คืออ่าเป็นเรื่องของเวลาเราเล่นเกมใช่ไหมเราพอเราชนะเนี่ยเราก็จะได้เรื่องของโทเค็นออกมาเป็นผลตอบแทนครับ ซึ่งเขาบอกว่าเราเนี่ยให้ค่าธรรมเนียมที่ต่ำแก่คุณแปลว่าในการซื้อขายแต่ละครั้งนะครับ ก็จะเสียค่าแก๊สด้วยนะอ่าแล้วต่อมาครับก็จะมีเรื่องของการที่จะเป็นเอ่อเหมือนกับเขาเรียกว่า Monopolist แปดแปดแปด นะครับ เป็นการเดิมพัน ซึ่งเราสามารถที่จะทำการเดิมพันโทเค็นนะครับ เพื่อให้เราเนี่ยได้ reward ที่สูงขึ้นนะ แต่เราก็เสียเยอะขึ้นเหมือนกันโอ้ก็ก็มีข้อดีเนาะเป็นแบบว่าเออเพิ่มภายใน pool ให้มันเยอะขึ้น ในส่วนต่อมาครับจะเป็นส่วนของฟาร์มนะครับ เหมืองแร่ ซึ่งเหมืองแร่ตรงนี้นะครับ เราสามารถนำตัวละครเนี่ยมาทำการขุดได้ ซึ่งตัวละครแต่ละตัวนะครับ มันจะมีแรงขุดบอกอยู่ แล้วก็มีความสามารถนะครับที่อาจจะต้องดูครับว่ามันมีอะไรเกี่ยวข้องหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวต้องรอเกมเปิดก่อนว่าเวลาเราไปขุดแล้วเนี่ยมันได้เท่าไหร่ เออผมก็น่าสนใจนะ ผมอาจจะเอาไปขุดก็ได้ถ้าผมซื้อทันนะครับผม ตลาดกลางนะครับ ขาย NFT อันนี้ก็ปกติอยู่แล้วเนาะ นี่ครับมีพี่อีลอนมัสด้วยนะครับเนี่ยเออทำเป็นเล่นไปนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของโทเค็นนะครับ เขาก็แบ่งประมาณนี้เลยสัดส่วนนะอ่าในส่วนของ roadmap นะครับ ก็เริ่มต้นไปแล้วนะ ตอนนี้ก็เริ่มต้นใน quarter สามนะ ก็จะเริ่มไปเรื่อยๆครับ เป็นไอเดีย quarter สาม quarter สี่นะครับ ไอ ดี โอ นี่ ตอนนี้เราอยู่นี่นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยจะเริ่มเล่นตอนไหนเนี่ย เอานี้เป็นรูปหมดเลยนี่ เออเดี๋ยวเราต้องดูนะครับ ตัวเกมจะปล่อยตอนเออ โหนี่น่าจะเดือนหน้าเลยนะครับ หรืออาจจะเดือนนี้ก็ได้ ถ้าผมดูจากเคาน์เตอร์สามนะครับสี่แล้วก็มาห้าไอ้นี่เคาน์เตอร์หนึ่งอ๋อเคาน์เตอร์สาม สี่นะครับ แล้วก็เริ่มหนึ่งก็คือเริ่มเล่นเลย อันนี้คือเป็น on เลยนะ ผมว่าน่าจะหลังจากนะครับที่ขายเหรียญ swap เหรียญเสร็จนี่ครับ ปล่อยตัวเกมเลยลงเบราว์เซอร์นะครับ นี่ก็น่าจะหลังจากที่ swap เหรียญได้เปิดขายเหรียญปั๊บ เราก็สามารถที่จะเล่นได้เลยนะ เดี๋ยวรอประกาศจากทางกลุ่มอีกทีนึงนะ น่าสนใจเหมือนกัน ส่วนนี้เป็นหน้าตาของทีมงานนะครับ โอ้โหทำไมต้องการ์ตูนอีกแล้วเนี่ย ไม่เข้าใจเหมือนกัน เฮ้ย น่าดูแบบนี้ อ่ะ ส่วนนี้นะครับ ก็จะเป็นพันธมิตรของเขานะ อ๋อ ใช่ครับ ใครที่ได้ ไอ ซี โอ เนี่ย ก็จะอยู่ในนี้เลยนะ หรือ ไอ ดี โอ เรียก ไอ ดี โอ ดีกว่าก็คือคนที่จะได้ ไอ ดี โอ เนี่ย จะต้องทำการ stake เหรียญไว้ที่นี่นะครับ ถึงจะได้นะ ไม่งั้นถ้าไม่ได้ stake เนี่ย ก็จะไม่ได้ ก็คือเขาจะได้ซื้อก่อนในราคาแค่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ดห้า ต่อโทเค็นนะครับ ในเรื่องในราคานั้นนะ ส่วนคนที่ไม่ทันนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง นะ ก็ เออก็แพงกว่านิดหน่อย นิดเดียว นิดเดียว อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของรายละเอียดนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะ ในส่วนของตัวละครนะครับ อันนี้จะเป็นการแบ่งเกมก็อย่างที่บอกนะครับ เป็นเรื่องของตลาดนะครับ เป็นการหมุนเวียนภายในเกม อ่ะ แล้วก็มีเรื่องของ stake ด้วย ส่วนแรงขุดนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันบอกแค่ มันบอกเท่ากัน มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงภายในเกมเวลาเราสุ่ม ผมว่ามันต้องมีความแตกต่างอยู่แล้วแหละ เนาะ มันก็มีเกรด C เกรด B เกรด A เกรด S แล้วก็เกรด R นะครับ ในส่วนของตัวละครที่เขาบอกให้สะสมเนี่ย ก็จะเป็นตัวละครนี้เลย ส่วนตัวละคร rare ๆนะครับ ที่หายากเลยอย่าง R เนี่ย ผมว่าอย่างมาร์คเฟตเตอร์เบิร์กเนี้ย หรือว่าจะเป็นลุงโทนี่นะครับ ลุงโทนี่นะครับ หรืออีลอนมัสนั่นเองนะ แล้วก็มีเรื่องของลูกเต๋านะครับ ที่สามารถตกแต่งได้ มี skin มีบล็อกนะ ที่เราเปิดลุ้นตัวละคร มีเรื่องของ rank นะครับ ที่เป็นแบบว่า เอ่อ กรอบนะ ก็ตกแต่งกันได้เลย ส่วนการเล่นนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ นี่เป็นการทอยแล้วก็เราก็สามารถวางเดิมพันได้นะครับผม ซึ่งเราก็จะได้ตังออกมาเป็น reward ที่เขาจ่ายมาให้นะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าพอเราเพิ่มหรือว่าเราจะต้องเสีย เอ้ยแต่จริงๆเวลาเล่นอ่ะ มัน มันก็มีสองแบบคือต้องเสียกับ กับได้ ถ้า ถ้าเสียเนี่ย มันก็จะออกแนวแบบ เออ เหมือนพนันนิดนึงอะเนาะ แต่ถ้า แต่ผมว่าเล่นไม่น่าเสียนะ แต่ว่ามันจะมีการเพิ่ม reward ตรงที่ว่าถ้าเราลงเงินตัวจริงอะเพิ่มเข้าไป อะไรเงี้ย อืม อันนี้ก็เป็นไปได้นะครับ เดี๋ยวต้องรอดูตัวเกมเปิดอีกทีนึง อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดในการอัพนะครับ สมมติว่าเราโดนที่เดิมบ่อยๆนะครับ แล้วก็อัพไปเรื่อยๆ บอกเลยครับว่า โห ถ้าเป็นระดับโรงแรมระดับแบบรีสอร์ทแบบส่วนตัวเนี่ย โคตรแพงเลยนะ เสียโดนทีลงทีนี่แพงมากเลย อันนี้ก็เป็นตลาดตัวละครนะครับ ที่มีขาย Exchange แลกเหรียญนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น เอ่อ mining mining cap นะครับ ก็เป็นภาพรวม ตัวนี้ เอ่อ เดี๋ยวต้องไปดูครับว่าฟังก์ชันตัวนี้มันเป็นการ stake เหรียญเก็บไว้หรืออะไรงี้หรือเปล่านะ แล้วก็ประมาณนี้ครับ ตัวเกมคร่าวๆ ก็ใกล้จะเปิดแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ไปตาม Instagram นะครับ ก็สามารถกด Instagram ของเขาได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เกมไว้ให้นะครับ Instagram ก็ลงมาข้างล่างนะครับ เราก็คลิกได้เลยนะ ในส่วนของตัวเกมนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามในเว็บกลุ่มนี้ได้เลยนะครับ ว่าจะเปิดตอนไหนมีกลุ่มไทยแลนด์ด้วยนะ นี่เห็นไหมครับ ก็เตรียมรอกันได้เลยนะ มี สามพัน กว่าคน แล้วในส่วนของ ไอ ดี โอ เนี่ย ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้นะครับ ก็ไม่ต้องเสียใจเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเปิดให้ขายเหรียญนะครับ อีกภายในประมาณ ห้า ชั่วโมงเนี้ย ใกล้จะถึงแล้วแหละนะครับ เออ ก็อีกแป๊บเดียวเอง ไม่นานเองนะครับสำหรับเกมนี้ ถ้าเกิดใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเกมต้นน้ำหรือเหรียญต้นน้ำนะ ถ้าใครไม่อยากพลาดเหรียญต้นน้ำแบบนี้ อย่าพลาดนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะ